โอเคนะครับ ดักหน้ามันลงอีกแน่ล่ะ ดักหน้ามันลงอีกแน่ นั่งดีไหม
นั่ง นั่ง นั่งคุยกันดีกว่า
อ้าว <coughs> สวัสดีครับ ขออนุญาตสวัสดีทักทายแฟนเพจอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้เพจวงไลฟ์ไปสองรอบมันก็ตัดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร จึงมาเฮ็ดคลิปลงเพจหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้นะครับ วันนี้แมนจะมาเคลียร์ประเด็นนะครับ น้องน้ำฝนชนัญธิดานะครับ เป็นหยังจั่งได้ลาลงจากหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ เพื่อที่จะย้ายไปสังกัดกับอีกหนึ่งคณะนะครับ ที่น้องได้ตัดสินใจลงไปนะครับ ที่จริงน้องก็มาฮอดตั้งแต่มื้อวานนี้ มื้อวานนี้อ้ายไปเฮ็ดบุญมา
ฮอดแต่วันเสาร์พุ้น
มาแต่วันเสาร์ อ้ายไปเฮ็ดบุญอยู่ทางอุดรมานะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนที่ซอยกันนะครับ ถวายเงินกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ บวชนาคบวชหยังก็ถวาย ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะครับ ตอนนี้เพจวงมันไลฟ์บ่ได้ เมื่อกี้ก็เลยมาทำคลิปนะครับ ตอนนี้ใครที่อยากดูอีกเพจที่แบบว่ามีคอมเมนต์นะครับ น่าจะเป็นเพจของน้องปีใหม่เขมิกานะครับ กำลังไลฟ์สดอยู่เนาะ วันนี้สิมาเคลียร์ประเด็นตรงที่ว่า เป็นหยังน้องน้ำฝนถึงได้ลาลงจากหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ อ่ะ ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ หนูคืออยากอายแท้
อยากอายอีหยัง ไอ้เบิ่งเพจอันนี้ให้แน่ อ้ายสิเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์กับพี่น้อง
นี่ไงดูของหนู
เออ ดูของหนูก็ได้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้น้องน้ำฝนมาถึงแล้วนะครับ น้องน้ำฝนมาฮอดแล้ว อยากถามความรู้สึกที่มาอยู่หมอลำขวัญใจแฟนนะครับ ในระหว่าง 1 ปีที่ผ่านมากับปี 2 น้องน้ำฝนได้อิหยังจากอ้ายบ่ ได้ความรู้ในส่วนใดบ่
ได้ค่ะ ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ร้องรำ เหลือแต่เต้นอย่างเดียวยังบ่ค่อยเข้าจังหวะ
เหลือแต่เต้นอย่างเดียว
นอกนั้นได้หมด
ครับ นอกนั้นได้หมดเนาะ ก็ดีใจเด้อ ที่อ้ายดีใจที่น้องน้ำฝนนะมาซอยอ้ายสร้างสรรค์ผลงานกับปีที่ 2 นะครับ ล้มลุกคลุกคลานมานำกัน ถึงแม้ว่าปีแรกจะเป็นปีที่แบบว่า ยากกับการเดินหน้าหลายอย่างนะครับ ก็ปี 2 มาก็มีพระเอกนนท์ชัยนันท์เนาะ มาซอยร่วมดึงขึ้นมาอีกกับทีมงานศิลปินหลายคนนะครับ แล้วก็บรมครูคือแม่เพชรชลาน้อมวารีนะครับ เข้ามาสังกัดสร้างผลงานซอยกันปีที่ 2 นะครับ ก็หลายจักเดือนมา คือเฮาออกงานจักเดือนมา
5-6 เดือนอยู่ค่ะ
6 เดือนนะครับ ที่น้องน้ำฝนมาอยู่นำ กะล้มลุกคลุกคลาน พี่ต้องขอบคุณน้องมากที่มาซอยสร้างสรรค์กับอ้าย
ค่ะ
ตอนนี้น้องน้ำฝนว่าจะยุติการเป็นศิลปินของหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ พี่น้อง น้องได้ไปสมัครอีกที่หนึ่งไว้นะครับ อีหล่าอยากเว้าหยังก่อน
ค่ะ
หรือให้อ้ายสอก่อน เออ อ้ายถามก่อน อ้ายถามก่อน
<laughs> พี่แม่งถามก็ได้จ้า
ถามเนาะ
เพราะพี่แม่งอยากรู้อีหยังถาม
น้องน้ำฝน ทำไมถึงต้องลาลงแบบกะทันหัน ถึงตั้งตัวบ่ได้ เพราะว่าพี่เองก็คิดว่าน้องน้ำฝนก็จะอยู่ปีต่อไป เป็นหยังอีหล่าจึงแบบตัดสินใจด่วน
มันเป็นปัญหาของหนูแหมค่ะ แต่บ่ได้เกี่ยวกับปัญหาของวงเด้ วงคือไม่แตะไม่ติดีหมด ปัญหาของหนูเองล้วนๆ ค่ะ แต่ว่ามันลึกๆ แหมค่ะ มันเว้าไป มันเว้าบ่ได้ใช่ไหมคะ
เว้าบ่ได้เอาตรงๆ ก็คือ ประมาณว่าน้องน้ำฝนก็มีภาระ
เออ
ใช่ มีภาระ มีแต่ละเดือนที่ต้องได้ใช้จ่าย ซึ่งก่อนหน้านี้น้องน้ำฝนเคยเฮ็ดงานอยู่ที่สนามบินใช่ไหม เฮ็ดงานอยู่สนามบิน น้องมีเงินเดือน และก่อนสิมาอยู่นี่นะครับ แม่นเองก็ได้บอกน้องว่าการที่เป็นหมอลำเนี่ย มันไม่ได้มีเงินเดือนตายตัวว่า เออ เดือนละ 30,000 40,000 50,000 แต่มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าได้งานต่องาน แล้วก็หา FC ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเฮานะครับ แล้วทีนี้พออยู่ไปเนาะ รู้สึกว่ามันก็ยังไม่มีโจทย์ตอบว่ามันไปยากเนาะ เพราะว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายหนูหลาย ของหนูส่ำนั้น ของหลายคนมันก็หลายคือกันอยู่นำกัน แต่ว่าก่อนที่จะมา อ้ายก็ได้ถามน้องเนาะว่าพร้อมสู้พร้อมลุยบ่ เพราะว่าอ้ายก็ยังบ่ทันมีงานตอนนั้นน่ะนะ คืนงานไปก็มี แต่ว่าพอมาเริ่มใหม่ก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกคนที่มองเห็นนะครับ ให้โอกาสแมนจักรพันธ์หมอลำขวัญใจแฟนได้เดินสายในปีที่ 2 นะครับ ก็ 60 กับ 70 งานนะครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆ ครับ คือมันบ่พอ มันบ่พองวด หลายๆ งวด เป็นคนมีค่า เป็นคนมีค่าคืออ้ายเลย เป็นคนมีค่า ก็เข้าใจความรู้สึก เข้าใจน้องนะครับ น้องโทรมาลาแล้ว เพียงแค่ว่าด้วยความที่อ้ายเฮ็ดกลุ่มปิด แล้วก็ไปงานบุญ เลยบ่ได้สบจังหวะที่น้องว่างมาคุยนะครับ ภาระเนาะ คือภาระหน้าที่
ภาระล้วนๆ เลยค่ะ ไม่มีอะไร
ภาระหน้าที่ล้วนๆ บ่มีหยังครับ ก็อยากฝากถึง FC ที่ เป็นหยังน้องน้ำฝนยังลงนะครับ ก็คือน้องบอกแล้วว่ามีภาระที่ต้องใช้จ่ายหลาย โตแมนเองก็บ่ทันได้การันตีได้ว่า เออ อ้ายมี 200 300 งานเด้อให้นะครับ แต่ว่าฟอร์มปีที่ 3 เนี่ยคือจะวางระบบไว้แล้ว ว่ามันจะเป็นลักษณะนี้ นี้ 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 ให้มันสมราคาค่าจ้างของเจ้าภาพที่ว่าจ้างไว้กับกำลังมองหาหมอลำอยู่นะครับ ฟอร์มปีหน้าคือแมนก็จะทำใหญ่นะครับ ทำวงใหญ่นะครับ ใหญ่ในรูปแบบของแมนจักรพันธ์นะครับ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับวงอื่นนะครับ คือน้องมีภาระหลายอย่างเนาะ
หลายค่ะ
หลาย แล้วก็แมนเองก็อนุญาตน้องแล้วว่า เออ อยู่ไสดีเมิด อยู่ให้เขาว่าดี หนีเขาเสียดาย ตายให้เขาคิดฮอด อันนี้คือคำของพ่อระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ให้วิชาอ้ายมา ได้เอามาบอกทีมงานทุกๆ คนที่อยู่กับวงขวัญใจแฟน สิใช้คำนี้ตลอด อยู่ให้เขาว่าดี หนีเขาเสียดาย ตายให้เขาคิดฮอด ความดีเท่านั้นมันสิส่งให้เฮาเจริญรุ่งเรือง คือน้องน้ำฝนไปลามาไหว้ถูกต้องครับ น้องเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมาก เวลาเข้าบ้านพักมา ทักทายปราศรัยน้องมันบ่ไหว้ตั้งแต่แข้งหัว แดนเซอร์มันก็ไหว้ ไหว้เมิด ฉะนั้นแล้ว FC ที่เบิ่งไลฟ์สดของปีใหม่เขมิกาอยู่นะครับ กับคลิปหลัก เพจหลัก ก็แมนอนุญาต คือสองคนได้ตกลงคุยกันแล้วกับผู้บริหาร กับบอสเก่ง กับนนท์ กับพี่ คุยกันเรียบร้อยแล้วว่า โอเค น้องมีเหตุผลของน้อง ฉะนั้นแล้ว FC ของหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ FC ของน้องน้ำฝน FC ของหลายๆ กลุ่มนะครับ กะคือน้องได้เลือกแล้ว อยู่ไสดีเมิดครับพี่น้อง ฝากติดตามน้องเหมือนเดิม ฝากติดตามน้องเหมือนเดิม ไห้แล้วบัดนี้ ไห้แล้ว กะดนแล้วเนาะ ที่เฮาสองคนสู้มานำกัน กว่าสิฮอดฝั่งฝัน มีรถมีบ้านสมดังตั้งใจ ผ่านฮ้อนผ่านหนาว สู้ทุกข์สู้ยากกันมาแปรตาย
น้ำตาไม่ได้ไหลออก
เขาบ่เคยทอดใจ คอยอยู่ข้างกาย ด้วยคำว่าแค่ ลองได้บ่
บ่ค่ะ
บ่ได้
หนูก็เลยบ่ได้เล่นบทแม่ซ้ำ เบิ่งน้ำตาหนูไหลออกมาเลย
ที่จริงน้องน้ำฝนเป็นคนที่มีความสามารถครับพี่น้อง หนูอยากลำเป็นโกง อยากลำเป็นนางเอก คือน้องบอกเราว่า อยากได้ทุกบท ปีสิมาคุยกันเด้ว่าอยากเป็นแม่ อยากเป็นแม่เอากระดาษทิชชู่มา
น้อง ลูกพี่ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
อยากเป็นแม่ แต่ว่าในความที่น้องพันตัดสินใจรวดเร็ว พี่ก็เคารพในการตัดสินใจของหนู อยู่ที่ไหนมันดีหมด
มา
อยู่ดีหมด ดีหมดนะครับ FC ของหมอลำขวัญใจแฟนของแมนจักรพันธ์นะครับ เข้าใจน้องเนาะ ฝากติดตามน้องเหมือนเดิม เอาเว้าอีหยังระบาย อยากระบายกับพี่น้องจั่งซี้อ้ายก็บ่รู้แนวสิถามคือกัน
ฮะ
มันก็ตื้นตันใจ
หนูบ่มีแนวระบายแหมค่ะ เพราะว่าหนูอยู่นี่หนูดีทุกอย่างจั่งซี้นะแหม วงก็ดี แต่มันเป็นปัญหาของหนูเองสินะ คือเว้ารวมแล้วล่ะอยู่นี่ดีหมด หัวหน้าบุคลากรเพื่อนร่วมงานดีหมด แต่ที่หนูไปก็คือเป็นเพราะ อัน ปัญหาส่วนตัวของหนูเอง ไหมคะ
ปัญหาส่วนตัวนะครับ เอาพี่น้องที่เบิ่งคลิปของเพจวงนะครับ คือเคลียร์ไปได้แล้วเนาะนะครับสิขออนุญาตลงคลิปของวง
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่สิว่างในคลิปใหญ่เรามีนางเอกมาเซอร์ไพรส์พี่น้องครับ
นางเอกนางเอกใหม่บ่คะพี่แมน
มาแล้วครับ นางเอก คนต่อไปขวัญใจแฟน พี่น้องอาจจะเคยคุ้นหน้ายินดีต้อนรับน้องปีใหม่เขมิกา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาคือได้ไห้นำบัดนี้
<laughs>
ไห้ใส่กันบัดนี้โอ้ยเนาะ
มาฮอดแล้วครับพี่น้องอันนี้น้องปีใหม่เขมิกานะครับ นางเอกขวัญใจแฟนหรือไม่นะครับ ต้องติดตามในวันที่ 15 จะถึงนี้กลุ่มปิดหมอลำขวัญใจแฟนนะครับว่าน้องปีใหม่สิสังกัดขวัญใจแฟนบอหรือยังไงนะครับ ขออนุญาตปิดคลิปของเพจวงก่อนนะครับ เอาติดตามน้องน้ำฝนชนัญชิดาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากเว้าหยังกับ FC ของหมอลำขวัญใจแฟนบ่
แม่คะอันขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะที่รักและเมตตาช่วยสนับสนุน
คอย support
support
โอ้ให้เป็นหลาย ๆอย่างให้เป็นหมอลำคนหนึ่งซึ่งมีความตั้งใจนะครับ
ต่อ แม่นค่ะ แต่ว่าหนูเคยบอกไว้ว่าหนูสิบ่ไปไสแต่ว่า ในใจหนูรู้ทุกอย่าง หนูบ่อยากไปไสแต่ว่า มันก็มาฮอดมื้อของมันคือเก่าแหมค่ะ มันก็ได้ไปจั่งซี้แหมค่ะ
เนาะ ครับก็
คิดฮอดแม่ๆพี่ๆทุกคนนะคะ
จั่งใดก็ติดตามน้องน้ำฝนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไม่แน่เนาะโอ้ปีหน้าฟ้าใหม่หรืออะไรยังไง
ถ้าหนูกลับมา สิต้อนรับหนูบ่น้อ หนูถ้าหนูไปแบบแล้วว่า หนูบ่ได้มีหยังแล้วบ่ได้เดือดร้อนอิหยังแล้ว หนูสิกลับคืนมาอยู่นำพี่แมนนี่
ครับ
สิให้หนูกลับคืนมาบ่
ให้อยู่ดอกเพิ่น น่ารัก FC ของหมอลำขวัญใจแฟนนะครับเพิ่นก็ยังติดตามน้องน้ำฝนคือเก่าฝากติดตามน้องเหมือนเดิมนะครับ น้องน้ำฝนจันทร์ธิดา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คันมีความทุกข์ให้คิดฮอดอ้าย
ค่ะ
แต่มีความสุขบ่ต้องคิดฮอดอ้ายก็ได้
เอาหนูก็คิดฮอดคือเก่าหั่นล่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ